สวัสดีครับพี่น้องนี่คือพิธีสวดมนต์ข้ามปีของวัดประชานิมิตรนะครับ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่ได้รับชมคลิปนี้ครับ ขอให้มีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะครับ ลองมาชมบรรยากาศภายในงาน การจัดงานของวัดประชานิมิตรนะครับ ก็ฟังพระท่านเทศน์ให้ฟังครับผม
บางท่านก็บอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ชีวิตของญาติโยมชีวิตของเราทั้งหลายนั้น ต้องประสบพบเจอกับอุปสรรคนานับประการ ทั้งเหนื่อย ทั้งท้อ ทั้งหมดหวัง หมดกำลังใจ เพราะอุปสรรคปัญหาทั้งหลายนั้นมันถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรา ระลอกแล้วระลอกเล่า แต่ท่านญาติโยมทั้งหลาย หากว่าเราจะพิจารณาให้เห็นความเป็นจริงแล้วเนี่ย อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เราได้ประสบพบเจอในปีที่ผ่านมานั้นก็ขอให้ญาติโยมถือว่านั่นเป็นบททดสอบว่าโยมมีกำลังใจที่เข้มแข็งมากน้อยสักเพียงใด โยมใช้สติปัญญาที่จะเอาชนะปัญหานั้นได้มากน้อยสักเพียงไหน และเราทุกคนก็หวังว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะย่างเข้ามานั้น เรื่องร้ายๆทั้งหลายก็คงจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราอีก เราคงจะได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่จะทำให้เรานั้นมีความสุข มีความสมหวังในชีวิตเมื่อเราหวังว่าชีวิตของเราจะมีความสุข มีความสวัสดีมีชัย ผ่านเคราะห์ผ่านโศก ผ่านโรคผ่านภัยทั้งหลายไปได้ ก็จะต้อง เริ่มต้น ปีใหม่ ด้วยการทำสิ่งที่ดีๆ ชีวิตของเราทั้งหลายนั้นเนี่ย ท่านญาติโยมทั้งหลาย เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ นะ เราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันเพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็เป็นวันใหม่แล้ว นะ ฉะนั้น สิ่งใด ที่ไม่ดีในปีที่ผ่านมา ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายนั้น จงได้พินิจพิจารณา ให้เห็นความเป็นจริงในข้อนี้ว่า ปีเก่ามันผ่านไปแล้วก็ขอให้มันผ่านไป อดีตทั้งหลายไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนั้น เราไม่อาจที่จะย้อนคืนกลับไปได้ และสิ่งที่ เราทั้งหลาย จะพึง รำลึกนึกถึงอยู่เสมอๆนั่นก็คือ เราเนี่ยอย่าไปจมปลักอยู่กับอดีตที่มันไม่ดีญาติโยม พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ยังทรงตรัสสอนเอาไว้ว่า อตีตังนานวาขเมยะ นัปปติกังเขอนาคตัง คือเราเนี่ยอย่าไป จมปลัก อย่าไปเศร้าโศกเสียใจ กับอดีตที่มันผ่านมาแล้ว เพราะ มันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป